โอเคครับ อันนี้ เนื่องจากเวลา มีไม่มาก แล้วก็มีไม่มากจริงๆด้วย ผมคิดว่าผมถามตอบแบบนี้มันจะใช้เวลาพอสมควร ผมขอยกตัวอย่างเป็น element ของเกมก่อนละกันนะครับ อะไรคือเกมเนาะ อันนี้ต้องย้อนกลับไปที่คำถามของคุณครูพงศักดิ์นะครับ ว่านิยามของเกมคืออะไรนะครับ นิยามของเกมคืออะไรเนี่ย ถ้าในหมวกของ game design นะครับ แล้วก็ ใน School of Game Design ใหญ่ๆเนี่ย หรือแม้กระทั่งขอ quote เอริกซิมเมอร์แมนเลยครับ เป็นคนที่รวม principle ด้านเกม เป็นหนังสือจริงๆนะครับ textbook จริงๆ ชื่อ The Rule of Play นะครับ ซึ่ง การศึกษาของเอริกซิมเมอร์แมนเนี่ย ก็ยังไม่สามารถสร้างนิยาม ที่กระชับ และก็สมบูรณ์แบบสำหรับเกมได้ แต่ เอริกซิมเมอร์แมนเนี่ยได้บอกว่าการนิยามเกมเนี่ยถูกนิยามไว้นะครับ อยู่ที่ 2-3 แบบ แบบที่ 1 คืออย่างที่ทุกคนบอกคือมันต้องมีกฎกติกาในการแข่งขันที่ชัดเจนนะครับ อันนั้นคือกฎข้อที่ 1 เกมต้องมีกฎ กติกา ไม่ว่าจะเป็นกฎในการเล่นหรือเป็นกฎในการใช้งาน element ในเกม จะต้องมีกฎกติกาถูก define ขึ้นมา 2 เกมต้องมีเป้าหมายครับ ทีเนี้ยไอ้คำว่าเกมต้องมีเป้าหมายเนี่ย ไม่สามารถสรุปเป็นทฤษฎีจริงๆได้ เพราะในทุกวันนี้ยังมีข้อถกเถียงในมุมของ game design ค่อนข้างเยอะ เช่น game designer บางส่วนจะบอกว่าเกมต้องมี เป้าหมายว่าจะชนะเกมได้อย่างไร นึกออกไหมฮะ แต่ดีไซเนอร์ของเกมจำนวนมาก ซึ่ง game designer ส่วนมากเป็นอาจารย์มหาลัย <laughs> อันนี้คือข้อเท็จจริงครับเกมสนุกสนุกที่เราเล่นกัน แม้กระทั่งเกม Triple A ใน PlayStation ในคอมพิวเตอร์ใน Steam นะทุกวันนี้ Star Wars Galactic ภาคใหม่อะไรเงี้ยครับ พวกนี้เป็นอาจารย์มหาลัยเกือบทั้งหมดเลยฮะ ส่วนมากที่เป็นคนลงมาดีไซน์ทำงานดีไซน์เกม ชื่นชอบเกมแล้วก็ทำมาตั้งแต่ต้นเนาะ ทีเนี้ยพวกนี้เขาก็มีเวทีดีเบตกันครับ เวทีใหญ่ชื่อ GDC Game Design Conference จัดขึ้นทุกปี ทุกวันนี้สามารถหาดูย้อนหลังทาง YouTube ได้ฟรี 100% นะครับ เป็น conference ที่อนุญาตให้ทุกคนเข้าไปดูเนื้อหาเลคเชอร์ ได้ 100% ผมก็เข้าไปอ่านแล้วก็ไปศึกษาในนั้นค่อนข้างเยอะครับ อยากแนะนำให้ทุกๆท่านที่ชอบ game design เข้าไปศึกษาในนั้นเหมือนกัน ทีนี้ เขาก็แย้งว่า เกมไม่จำเป็นต้องมีเงื่อนไขว่าชนะได้ยังไง ยกตัวอย่างเดิม Tetris ครับ Tetris ไม่มีเงื่อนไขว่าชนะยังไงคือเราก็ต่อตัวต่อไปเรื่อยๆ ถูกไหมครับ แต่เกมต้องมีเงื่อนไขว่าแพ้ได้อย่างไร อันนี้คือข้อโต้แย้งของผู้สร้างเกมอีกกลุ่มหนึ่ง เพราะถ้าเกมไม่มีเงื่อนไขว่าเกมจะแพ้ได้อย่างไร ผู้เล่นก็จะไม่รู้ว่าจะต้องเล่นเกมไปจนถึงเมื่อไหร่นะครับ มันจะไม่มีจุดหยุดของเกม time out ของเกมเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อโต้แย้งในแง่ของกลุ่มที่เป็นเป้าหมายนะครับอ่ะเกมต้องมีกฎกติกา เกมต้องมีเป้าหมาย ถูกไหมครับ อันนี้ก็เป็น2ส่วนใหญ่ ๆ ของเกมเนาะ ทีนี้อันที่3ที่เป็นข้อถกเถียงกันอยู่ตลอดคือเกมต้องมีการแข่งขันหรือไม่ อันนี้ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับ เช่นเขาบางคนก็มองว่าเกมตระกูลที่เป็น sandbox อย่าง Minecraft ไม่มีการแข่งขันเกิดขึ้น แต่ก็เป็นเกม ไม่มีคนแย้งว่ามันไม่ใช่เกมนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดู element ของเกมเนี่ย เกมเองจะถูกแบ่ง element ของตัวเองอะครับ แบบง่ายๆเนาะครับ ก็คือมองว่าผู้เล่นต้องทำอะไรก่อนอ่ะถ้ามองว่าผู้เล่นต้องทำอะไรเนี่ย ผมว่าอันนี้ง่ายที่สุดเนาะผู้เล่นต้องทำอะไรก็คือเป้าหมายของเกมคืออะไร อันนี้ต้องชัดเจนครับ task หรือกิจกรรมในเกมเนี่ยประกอบไปด้วยกิจกรรมย่อยอะไรบ้าง ผู้เล่นจะมีความผูกพันกับสิ่งใดในเกม เช่น ผูกพันกับ artwork ในเกม ผูกพันกับตัวละครในเกม จากเนื้อเรื่อง ผูกพันกับสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาในเกม เช่น The Sim อย่างเงี้ยเราสร้างบ้าน เราสร้างเมือง เราสร้างตัวละครที่เป็นคนขึ้นมา เราจะผูกพันกับตัวละครตัวนั้น เป็นต้น accessibility ของเกม เกมนี้ควรจะเข้าถึงได้ง่ายหรือยากแค่ไหน ทั้งในแง่ของข้อมูลที่จะให้ผู้เล่นว่าเข้าใจเริ่มต้นยากง่ายแค่ไหน น่าเชื่อถือแค่ไหน ข้อมูลที่รับรู้ยากง่ายอย่างไร challenge ในเกมเป็นยังไงนะครับ exploration เป็นยังไง คือมันมีองค์ประกอบในเกมค่อนข้างเยอะมาก แต่ถ้าผมขอยกตัวอย่างแบบนี้ครับ เราบอกว่าโบลิ่งเป็นกีฬาเนาะและจริงๆทุกคนก็ค่อนข้างเห็นด้วยว่ากีฬาส่วนมากนะกีฬาส่วนมากเป็นเกมคำถามคือโบลิ่งเนี่ยน่าสนใจขึ้นมาเพราะอะไรครับ ถ้าเรามาคิดถึง objective ของโบลิ่งเนาะโบลิ่งเนี่ยมันมี pin ถูกไหมครับมี pin ของโบลิ่งตั้งอยู่ 10 อัน เป้าหมายของเกมโบลิ่งคือล้ม pin ให้ได้ทั้ง 10 อัน ถ้าเราเขียนกติกาของโบลิ่งไว้แค่เนี้ยล้ม pin ให้ได้ทั้ง 10 อัน เกมจะไม่สนุกเลยครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราก็เดินไปเตะเนาะ pin โบลิ่งมันล้มง่ายอยู่แล้ว เราเดินไปเตะตุ้ม pin โบลิ่ง10 อันล้ม เราเอาไม้ฟาดตุ้ม pin โบลิ่ง10 อันล้ม การทำให้ pin 10 อันล้มเนี่ยเป็นเรื่องง่าย เป็นกิจกรรมที่ง่ายมาก ไม่มีความน่าสนใจ ไม่มีความท้าทายอยู่ในนั้น และไม่มีใครอยากจะทำมัน นึกออกไหมครับเราอาจจะสนุกกับการพังของครับสักครั้งสองครั้งแล้วมันก็จะเบื่อละ แค่นั้น สิ่งที่ โบลิ่ง ทำในแง่ของการดีไซน์กฎกติกาและทำให้เกมมันสนุกขึ้นมาได้เพราะโบลิ่งเพิ่ม challenge ของการทำ task ง่ายๆ ให้มันยากขึ้น ครับเริ่มจากอะไร 1 จะล้มต้องล้มด้วยลูกบอล นะยืนด้วยระยะห่าง พอสมควรเท่านี้ เสร็จปุ๊บมันไม่ challenge พอต้องโยนลูกบอลเนี้ยบนพื้นที่เรียบแล้วก็ลื่นแถมพื้นนี้เอียงออกขอบด้านข้างอีกลูกมีโอกาสที่จะไหลลงท่อด้านข้างอีก ทำให้เกมมัน challenge มากๆทำให้ task ที่ง่ายคือคนเข้าใจได้ง่ายครับว่าอ๋อแค่ล้ม pin 10 อันเนี่ย โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเริ่มลองทำดูเลยเพราะนั้นคนสามารถเริ่มสตาร์ทเกมโบลิ่งได้ง่าย โดยไม่ต้องศึกษาอะไรเลย แต่เมื่อเล่นไปแล้วเขาจะพบ challenge ในตัวมันเขาจะพบสิ่งที่คุณต้อง master เช่นวิธีการเหวี่ยงแขนวิธีการปล่อยลูกปล่อยลูกยังไงให้ลูกหลุดออกจากมือแล้วมือไม่ไหลตามไปด้วยหรือว่าปล่อยลูกยังไงให้ไม่ล้างท่ออยู่ตลอดเวลาให้ลูกมันไปทิศทางตรง จะสังเกตได้ว่าคำว่า task เนี่ยครับตรงนี้กิจกรรมที่ให้ทำหรือเป้าหมายที่ให้ทำเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกันตลอดเวลา แต่มันต้องทำบนพื้นฐานที่ทำให้เกิด2สิ่งคือให้เกิด challenge ขึ้น ให้เกิด skill ที่ฝึกได้ขึ้นมาเนี่ยให้เกิดสิ่งที่เป็น learning curve ขึ้นมาได้ นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาว่ากันเนาะในแง่ของเกมเนี่ยมันจะมี2ทฤษฎีใหญ่ๆที่ในทางด้านจิตวิทยานะครับที่อยากให้ ทุกคนลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมต่อด้วยเวลาที่จำกัดคือ <laughs> ข้อหนึ่งคือเรื่อง the magic circle of game ครับ magic circle of game เนี่ยเหมือนกันเคสของ bowling magic circle of game คืออะไรคือ มาจากจอร์แดนไฮซิงกานะครับอันเนี้ยเป็นหนังสือที่เขาเขียนนะเป็นภาษาดัตช์ ผมเองก็ไม่มีปัญญาอ่านมันได้เหมือนกันครับผมก็อ่านหนังสือที่ quote งานของจอร์แดนไฮซิงกาขึ้นมาเหมือนกันผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันนี้เล่มนั้นมีการแปลอังกฤษหรือยังนะครับชื่อว่า Homo Ludus ตัว Magic Circle of Game เนี่ยก็คือบอกไว้ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกคน ตกลงปรงใจเล่นเกมด้วยกัน เมื่อไหร่ก็ตามเลยครับทุกคนตกลงปรงใจเล่นเกมด้วยกัน บนกฎกติกาเดียวกันแล้วจะเกิดสิ่งที่ เรียกว่า Magic Circle ขึ้น ใครที่อยู่ใน Magic Circle นี้ นะครับจะละทิ้ง 1คุณละทิ้งการตั้งคำถามเกี่ยวกับกติกานั้นออกไป เช่นโบลิ่งถ้าเรามีคนเล่นโบลิ่ง2ทีมครับ แล้วทุกคนมัวแต่ตั้งคำถามว่าทำไมต้องโยนอย่างนี้ผมยืนใกล้กว่านี้ได้ไหมอ่ะผมไม่ใช้ลูกกลมๆได้ไหมผมใช้แบบเป็นรถเข็นไถไปเลยได้ไหมพื้นไม่ทาน้ำมันได้ไหมมันจะได้ไม่ลื่น ผมเดินเข้าไปกลางเลนเลยได้ไหมแล้วไปขว้างถ้าทุกคนมัวแต่ตั้งคำถามแบบนี้เกมก็จะไม่สนุก นึกออกไหมครับ การละเล่นการเล่นเกมก็จะไม่เกิด อารมณ์ร่วมและการพัฒนาตัวเองที่เป็นไปกับเกมก็จะไม่เกิด challenge ต่างๆก็จะไม่เกิด engagement ไม่เกิด motivation ไม่เกิด นึกออกไหมฮะ เขาจะต้องละทิ้งการตั้งคำถามที่มีต่อกฎกติกาดังกล่าว ปล่อยให้ตัวเอง immerse นะคือเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งไปกับกฎกติกานั้นได้ เพราะนั้นจะเห็นได้ชัดเลยว่าการตั้งกติกาและการ deliver กติกา คือการนำเสนอกติกาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมาก ในการสร้างให้เกิด Magic Circle นอกเหนือจากนั้นความมหัศจรรย์ของ Magic Circle คือเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณตกลงปลงใจจะอยู่บนกติกานี้แล้ว คุณจะละทิ้ง ความรับผิดชอบในชีวิตจริงคุณไปเลย ยกตัวอย่างเช่นเหมือน quote ทางประวัติศาสตร์นะครับ เราจะเห็น ผู้ปกครองบ้านเมือง ทั้งหลายเนี่ยก็ลงมาเล่นเกมบนกติกาเดียวกัน โดยไม่มีแต้มต่อกับข้าราชบริพารหรือลูกจ้าง หรือแม้กระทั่งการดวลปืนครับ ถ้า อันที่ผมประทับใจคือตอนผม ไปสวีเดน กับไปฟินแลนด์ทริปนั้นนะครับ ก็คือถ้าเราไปตามพิพิธภัณฑ์ที่สวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยเราจะเจอว่าเมื่อก่อนการดวลปืนเนี่ยมันไม่ได้เหมือนในหนังคาวบอยที่ถือปืนกันคนละอัน แล้วก็ยิงกันเลย ที่นู่นเนี่ยในยุคหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแพ็กเกจการดวลปืนแล้วคือมีกระเป๋าเป็น suitcase หนึ่งอัน ข้างในมีปืนสองกระบอก มีกระสุนให้คนละลูก ว่าถ้าเกิดว่าใครทะเลาะกันสมมุติ ประเด็นไหนดี สมมติแบบไม่ชอบขี้หน้ากันอะเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ไม่ชอบขี้หน้ากัน เก่งเปล่าเก่งเปล่าเก่งจริงมาดวลปืนกันสิอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าท้าทายกันแบบนั้นขึ้นนะครับเขาก็จะมีไอ้กล่องเนี่ยเป็นแพ็กเกจมาตั้ง แล้วก็มีปืนให้คนละกระบอกมีกระสุนให้คนละลูกเลย แต่อยู่บนกติกาที่ซับซ้อนมากครับ ผมไม่คิดว่าการดวลปืน ที่คนทะเลาะกันเนี่ย มันจะต้องทำอะไรได้ซับซ้อนขนาดนี้ ก็คือคนที่ดวลปืนแต่ละฝั่งต้องมีหมอประจำตัว อันนี้กฎข้อที่1เตรียมตัวไว้อยู่คนละฝั่งมีหมอประจำตัว2ต้องมีกรรมการเป็นคนกลางในการนับเวลา เนาะกดนาฬิกานับเวลาว่าให้เริ่มหันมายิงกันเมื่อไหร่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคือต่างฝ่ายต่างค่อยๆเดินออกไปด้านหน้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วค่อยหันมายิงนะครับ3ห้ามยิงถูกจุดตาย ถ้ายิงถูกจุดตาย คือดวลปืนกันแล้วมีอีกฝั่งหนึ่งตาย ฝั่งที่ยิงคนตายเนี่ยต้องถูกเนรเทศออกจากประเทศโดยไม่สนใจว่าคุณมียศถาบรรดาศักดิ์เท่าไหร่ ก็คือต่อให้เป็นเจ้าฟ้าชายก็โดนไล่ออกจากประเทศได้ครับถ้าไปยิงคนตาย เพราะนั้นหันมายิงต้องยิงขายิงแขนยิงตรงไหนก็ได้ ให้รู้ว่ายิงโดน แล้วจบเกม 4ข้อที่4คือ หลังดวลปืนกันจบทั้งสองฝ่ายจะไม่มีการฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเรื่องการรักษาพยาบาลต่อกัน ถ้าตกลงอยู่บนเกมการ duel แล้ว ถึงจะอนุญาตให้ดวลปืนได้ ซับซ้อนไหม คือจริงๆถือปืนคนละกระบอกมายิงกันเหมือนแบบที่เราเห็นตามงานวัดอะไรเงี้ยมันก็จบแล้วแต่อันนี้คือเขาดีไซน์ว่าโอเค เป็นวัยรุ่นไฟแรง อยากจะอาละวาดใส่กันได้แต่ห้ามฆ่ากันตายเพราะเสียทรัพยากรของประเทศวางกฎไว้เรียบร้อย apply กฎกับทุกชนชั้นแม้กระทั่งการ duel ก็กลายเป็นเกมขึ้นมาได้แล้วก็เป็นเกมที่ยุคนั้นค่อนข้างโด่งดังประมาณปีคริสต์ศักราช 1700 ถึง 1800 ครับที่สวีเดน นะครับ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจหมายความว่า ต่อให้คุณเป็นเจ้าฟ้าชายกับคุณเป็นนักเรียนในโรงเรียนหลวงเนี่ยทะเลาะกันขึ้นมาจะดวลปืนกันจริงๆไอ้เจ้าฟ้าชายเนี่ยก็ห้ามยิงอิตานีทิ้งนะครับยิงทิ้งเมื่อไหร่เนี่ยตัวเองต้องโดนเนรเทศเหมือนกัน เชื่อไหมฮะไม่ว่าคุณจะอยู่ยศถาบรรดาศักดิ์ยังไงเข้ามาอยู่ในเกมคุณต้องห้ามแฮนดี้แคปกันหรือห้าม ใช้ตำแหน่งหรือความรับผิดชอบส่วนตัวนะครับในการเขาเรียกอะไรครับสร้างแต้มต่อในเกมไม่งั้นเกมก็จะไม่สนุกพอไม่สนุกก็ไม่มีคนเล่นด้วยกฎกติกาก็จะไม่ถูก apply magic circle ก็ไม่เกิดขึ้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ output ที่ได้ครับ ตอนจบหลังจากเราเล่นเกมภายใต้กิจกรรมข้อจำกัดและกฎที่มันอาจจะไม่ make sense ซะทีเดียวนั้นน่ะเราจะได้ประสบการณ์ใหม่ เราได้ความหมายของสิ่งที่ตัวเองทำเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพราะว่าข้อจำกัดเหล่านี้ที่บีบให้เราทำอะไรแปลกๆเช่นโยนโบลิ่งเนี่ยล้มพิน10อันแทนที่จะเดินไปเตะล้มง่ายๆแต่เราต้องมาหัดฝึกควบคุมกล้ามเนื้อในการปล่อยลูก กะระยะควบคุมแรงเลือกน้ำหนักลูกบางคนไปออกกำลังกายเนาะ training กล้ามเนื้อแขนตัวเองกล้ามเนื้อขาตัวเองให้ทรงตัวดีขึ้นฝึก posture ฝึกท่าโยนคุณจะได้รับประสบการณ์และการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆมากมายจากข้อจำกัดเหล่านั้น จริงๆก็ตรงกับกลไกการเรียนรู้นะครับว่าจริงๆการเรียนรู้ดีที่สุดคือเราเรียนรู้อยู่บนข้อจำกัดบางอย่าง เรียนรู้แบบอิสระมากเกินไปเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้เราเรียนรู้ได้เร็วเท่าไหร่นัก นะครับ ทีนี้อันนี้คือ psychology ข้อหนึ่งเลยใหญ่สุดๆเลยคือ Magic Circle of Game ของ Jordan Huizinga อันนี้สามารถไปศึกษาใน detail เพิ่มเติมได้นะครับมันก็จะมี structure ของมันว่าอะไรที่จะทำให้ Magic Circle เสีย แล้วถ้าอยากทำให้ทุกคน immerse เนาะเพราะว่าในเวลาทำ gamification เนี่ยเราอยากให้ทุกคนมีส่วนร่วม สนุกไปกับมัน ทุ่มเทไปกับมันมีแรงบันดาลใจไปกับมันถ้าอยากให้เกิดเหตุการณ์พวกนี้ขึ้นเนี่ยคุณต้องระมัดระวังอะไรไปศึกษาได้ครับจากงานของ Jordan Huizinga ทีนี้อีกอันนึงที่น่าสนใจของเกมคือ State of Flow ครับ State of Flow เนี่ยถูกยกมาโดย Mihaly Csikszentmihalyi เป็นชาวฮังการีนะครับแล้วก็เป็นคนที่เขียนหนังสือชื่อ Flow Psychology of Optimal Experience เขาศึกษาเรื่องความสุขมา ชีวิตครับ เป็นนักวิจัยศึกษาเรื่องความสุขมาทั้งชีวิต โดยที่เขาข้อสรุปจากงานศึกษาประมาณ50 ปีของเขาเนี่ย ก็คือเขาสรุปว่าคนเรามีความสุขเมื่อสภาวะทางจิตหรือ psychological state ของเราเนี่ยอยู่ใน state ที่เรียกว่า state of flow เมื่อเราอยู่ใน state of flow สิ่งที่เกิดคืออะไร คือเราไม่รับรู้การไหลผ่านของเวลาครับ เราไม่สนใจเวลาอีกต่อไป ซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกมเป็นครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยู่ในเกมเนี่ย เราจะรู้สึกเหมือนเราเล่นเกม นี้มาแค่ประมาณ 10 นาที เรา อย่างวันก่อนผมไปตีแบดเนี่ยครับ ตีแบดกัน 2 ชั่วโมง เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น 2 ชั่วโมงเลย เรารู้สึกเราตีกันแค่ประมาณ 20 นาที เพราะเราสนุกอยู่กับมัน มีความสุขอยู่กับมัน ผมเล่นเกมมือถือ ผมเล่นเกมใน Nintendo Switch เนี่ย บางทีเวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้ว แต่ผมยังรู้สึกเหมือนผมเพิ่งเล่นมาได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง การรับรู้เรื่องเวลาของเราจะเสียไปครับ เมื่อเราอยู่ใน state of flow แต่มันจำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เป็นความสุขอย่างเดียวไหมไม่จำโทษไม่ใช่ความสุขครับ เป็นการละเล่นหรือเป็นเกมอย่างเดียวไหมไม่จำเป็นนะครับ กลุ่มที่ทำงานด้าน programming coding เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเจอเหตุการณ์เดียวกับผมมาก่อน ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ใน flow แล้วเนี่ย เราเริ่มเขียนโค้ดตอน 10 โมงเนี่ย เราอยู่ใน flow เราจดจ่อกับมัน เราอาจจะรู้ตัวอีกทีตอน 6 โมงเย็นโดยที่เราไม่ได้กินข้าวเที่ยง เพราะเราจดจ่อเรามีความ อาจจะบอกว่าความ สุขในนิยามเดิมๆไม่ได้มั้งครับ ความสุขในนิยามของมีไฮเนี่ยคือเราอยู่ในจุดตรงกลางของสองเส้นนี้ครับ ระหว่าง ความ challenge เนาะ กับทักษะในปัจจุบันที่เรามี มันต้องยากกว่าทักษะในปัจจุบันที่เรามีเพื่อดึงดูดให้เราพัฒนาตัวเอง นิดนึงมันยากมันต้องยากกว่านิดนึง จริงๆ ตามหนังสือของเขาคือประมาณ 5%กะกะเอาคร่าวๆต้องยากกว่านิดนึง และ challenge มันต้องน่าสนใจ ต้อง high challenging มากพอกว่า challenge ที่เราทำได้แน่ ๆ อยู่ประมาณ 5%เหมือนกัน ไอ้เส้นตรงกลางเนี้ยที่เรียกว่า state of flow เนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปอยู่ในนั้นอาจจะเป็นงานก็ได้ เป็นการทำกับข้าวก็ได้ เป็นการออกกำลังกายก็ได้ เป็นการเล่นเกมก็ได้ เมื่อเราอยู่ใน state นี้เราจะไม่รับรู้เรื่องเวลา พอเราไม่รับรู้เรื่องเวลา เราจะทำสิ่งนั้นได้นานครับ แล้วเราจะ training และเรียนรู้ได้เป็นเวลานานมาก ๆ และนี่คือสิ่งที่ผมตัวผมเองเลยนะ ด้วยความที่ผมศึกษาจิตวิทยามาด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โดยพื้นฐานแล้วก็เป็นเด็กเล่นเกมด้วย ผมอยากให้ gamification มันพา state of flow ไปสู่การศึกษา อันนี้เป้าของผมเลย ส่วนตัวยังทำไม่ได้หรอกนะครับ คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆไม่รับรู้ว่า เนี่ยมันคือการเรียนไปแล้ว3 ชั่วโมงอะ ตรงนั้นนะคือผม success เลย หมายความว่าเด็กๆสามารถติดห้องเรียนได้เหมือนกับติดเกม แล้วสามารถเรียนรู้ไปได้เป็นระยะเวลานาน รับรู้ information ใหม่ๆ ไปได้ระยะเวลานาน มี engagement กับมันต้องการศึกษาต่อได้ด้วยตัวเอง อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าในวงการการศึกษาแบบเราเนี่ยต้องพยายามพัฒนาให้มันเกิดให้ได้ คือการสร้าง state of flow โดย element ของเกมในห้องเรียนครับ โอเค ทีนี้ gamification โดยสรุปในทางจิตวิทยามันประกอบไปด้วยแค่ 3 ส่วนเองครับ 1 คือต้องมี cueing ครับ cueing คืออะไร cueing คือตัวบ่งชี้บางอย่างอ่ะถ้าตัวบ่งชี้เนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปที่นี่ครับ การศึกษา cueing effect แรก ๆ คือหมาของพาฟลอฟก็คือจะมีการ กดกระดิ่งเนาะสั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่งแล้วให้อาหารสั่นกระดิ่งแล้วให้อาหารสั่นกระดิ่งแล้วให้อาหารไปเรื่อยๆหมาเรียนรู้ว่าเสียงกระดิ่งเท่ากับอาหารเมื่อไหร่ หลังจากนั้นลองเอาอาหารออกไป แค่สั่นกระดิ่งปุ๊บ สิ่งที่เกิดคือน้ำลายของหมาครับไหลออกมามากเท่ากับตอนที่มีอาหารตั้งอยู่ตรงหน้า เนาะอันนี้คือ cueing effect cue คือตัวบ่งชี้อะไรก็ได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่อยู่ใน context เดียวกัน เช่นในเคสของ gamification เนาะ ในเคสของ Foursquare อันนี้จะเห็นภาพได้ชัดที่สุดว่า cueing ไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานทางด้านการตลาด cueing คือ badge ครับ การให้ badge การให้รางวัล หรือแม้กระทั่งแถบ progress bar เนี่ย แถบสีเขียวๆที่เป็น progress bar เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เป็น cueing เพื่อให้บอกว่าเราต้องทำอะไร ให้เราเปลี่ยนกิจวัตรของเราครับ ให้เรา change routine นะ เปลี่ยน routine ของเรานะครับ เปลี่ยน routine ของเรา เปลี่ยน behavior ของเรา เปลี่ยนพฤติกรรมของเรา เช่นในเคสของ Foursquare เราไม่ได้อยากจะเดินออกไปข้างนอกหรอก เต็มที่มันแดดมันร้อนอะนู่นนี่นั่นเนาะ แต่ว่าเราอยากออกไปเพื่อไปเช็คอินตามร้านตามสถานที่ต่างๆ เพื่อให้ได้ข้อมูลใหม่ๆ เพื่อให้ได้แต้มใหม่ badge ใหม่ เพื่อให้ได้เนี่ยครับ reward ใหม่ๆ ขึ้นมา ซึ่ง reward ตัวนี้จะไป trigger cue ใหม่ แล้วไป trigger routine เดิมที่คุณทำ สิ่งที่มันเกิดก็คือ gamification เนี่ย เอฟเฟกที่ดีที่สุดของมันเนี่ย โดยสรุปนะครับ มันคือการที่เราใช้ reward ต่างๆ ที่ trigger ผ่าน cue เนาะ มาทำการเปลี่ยนพฤติกรรมของคน อันนี้คือข้อสรุปอย่างง่ายที่สุดให้นึกถึงหมาของพาฟโลเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีบางอย่างที่ trigger ให้คนทำสิ่งอื่นทำพฤติกรรมหนึ่งได้ ทั้งที่ มันไม่ใช่ ของใน context เดียวกันเนี่ย อันนี้คือคุณ success แล้ว ในแง่ของเกม